สวัสดีครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ นะครับยี่สิบเอ็ดนะครับ วันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ครับวันนี้เราก็ นะครับมาดูอ้อยนะครับเป็นอ้อย สุพรรณบุรีห้าสิบนะครับอายุก็ นะครับนับจากวันปลูกเนาะ นะครับจนมาถึงวันนี้ก็เจ็ดสิบสามวันนะครับ ทีนี้จะพา ท่านผู้ชมมาดูนะว่า อ้อยช่วงนี้ก็เป็นอ้อยในในระยะ ย่างป้องนะครับ ท่านผู้ชมก็ ก็จะเห็นเนาะนะครับนี่นะฮะ เป็นอ้อยที่ อยู่ในระยะนะครับ ที่สามเนาะนะครับคือระยะแรกก็คือระยะ นะครับเจริญเติบโตนะครับ ระยะที่สองก็ก็คือระยะ แตกกอนะครับตอนนี้เขาก็ แตกกอแตกลูกขึ้นมาแล้วนะครับอย่างรวมนี้ก็มีต้นแม่ นะครับทั้งหมดนะครับ สี่ต้นนะครับ นับต้นลูกได้ก็ประมาณ หกต้นนะครับก็รวมเบ็ดเสร็จก็ สิบต้นนะครับรวมทั้งต้นแม่ด้วยนะครับ ครับทีนี้ ในระยะย่างป้องนะครับก็คือเป็นอ้อยในระยะที่สามเนาะนะครับก็เข้าสู่ระยะที่สามถ้าถามว่า ระยะนี้นะนะครับ อ้อยบางบางลำเนาะบางต้นก็ นะครับให้ป้องนะครับ หนึ่งถึงสอง ป้องแล้วนะครับป้องที่สามก็ยังติดกาบเขาอยู่นะครับ ป้องที่หนึ่งป้องที่สองนี่เราสามารถลอกกาบได้ไหมได้นะครับถ้ามันแก่เนาะ แก่สัก ก็หมายความว่าก้านเอ่อกาบใบของเขานะครับ นี่ฮะมันต้องเหลืองนะ นะครับอย่างน้อยๆก็ไม่ต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับค่อยลอกกาบนะครับ ถ้าเราลอกกาบ ระยะที่เขากำลังห่อห่อยังไม่ถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยมัน เวลาเราเราลอกกาบมันจะมีปัญหาเรื่องทำให้ให้ตาตรง ตรงข้อเขาบริเวณข้อเขาเนี่ยครับฉีกขาดได้นะครับรวมทั้งส่วนอื่นด้วยนะครับบริเวณรอบรอบข้อของเขาเนาะนะครับ ทีนี้โอเคละนะครับในส่วนของลอกกาบเนาะแต่ถามว่า อย่างต้นเนี้ยนะครับ ก็คือเรามองยังไม่เห็นป้องเนาะแต่ถามว่าเราสามารถ บริหารจัดการเพื่อให้ ทรงพุ่มของเขาเนี่ย มันดูสะอาดและดูดีได้ไหมมันก็ได้นะครับอย่างอย่างกรณีนะฮะ ในส่วนที่เราจะเอาออกก็คือส่วนเนี้ยนะครับที่มันเหลืองๆเนี่ยครับ นี่ฮะเรายังไม่เห็นป้องนะนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆถอนให้ดูนะ นะครับ นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆมีอ้อยเนาะในในระยะนี้ก็ลองลองทำดูนะครับ นะครับ นี่ครับ มันจะออกสีแบบ แก่แล้วนะครับแก่แล้วก็คือสีออกแดงๆนะค้ำๆนะครับ นะครับก็ก็หมายความว่าเขาเขาแก่แล้วพร้อมพร้อมที่จะเน่าส่วนที่เขาเน่าก็เป็นเป็นธาตุอาหารสำหรับอ้อยต่อไปเนาะ นะครับทีนี้เราลอกออกสองฝั่งแล้วทีนี้ก้านนี้เราลอกได้ไหมไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขายังหุ้ม ข้อ ข้อที่สองเขาอยู่นะครับ นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับเราก็มองก็ก็คือตรงเนี้ยนะครับที่เราจะเอาออกเนาะนะครับ นะครับ นี่ฮะ เวลาเราดึงเราพยายามดูนะครับบางทีเรามือเราไปคว้าเอาต้น ต้นอ่อนของเขาเนาะนะครับ นะครับ ก็จะทำให้ต้นอ่อนของเขาเสียหายได้นะครับ นะครับตรงไหนที่ที่มันไม่สวยงามเราก็ลอกออกเนาะนะครับ เพราะว่าเราปลูกอ้อยเราอย่างน้อยๆหนึ่งละ ถ้าเราแต่งมันงามเนี่ยนะครับแต่งให้มันดูดีเนี่ยมันก็ ก็ทำให้ เราดีใจไอเรา ภูมิใจเนาะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเห็นไหมฮะ นี่ครับ ไอ้พวกนี้อย่าเพิ่งลอกนะครับนี่ครับไอ้พวกนี้นะฮะ ก็จะประมาณนี้ครับผมนะครับอันนี้ก็ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับจากที่เราสังเกตแล้วก็เราสามารถ ที่จะ เอาจุดสังเกตนั้นเอามา มาบริหารจัดการได้นะครับ ลองไปดูพุ่มอื่นเนาะ ครับอย่างพุ่มนี้นะฮะ ครับ ก็มีบางส่วนที่ผมลอกแล้วนะครับก็หมายความว่ากาบของเขาเนี่ยนะครับแก่แก่ค่อนข้างแก่แล้วนะครับแต่ว่าผมจะลอกตรงนี้นะครับ ครับลำนี้นะฮะ ผมสังเกตดูก็มีหนึ่ง สองนะครับ นะครับ นะครับ มันก็จะออกง่ายนะครับถ้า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 ทำตามผมที่ผมบอกเนาะ นะครับ นะฮะ อย่างตัวนี้นะครับเราดูนะครับก็อีกประมาณสักหนึ่ง สัปดาห์เนาะก็สามารถดึงออกได้นะครับ ในส่วนนี้ก็ประมาณสักสิบวันนะครับ ที่เราสามารถ เอากาบแกะกาบตรงนี้ออกนะครับ ครับ แกะกาบก็ หนึ่งละนะครับก็เป็นการบริหารจัดการเพื่อไม่ให้แมลง แมลงเข้ามาซุกซ่อนเนาะพวกมันหนอนพวกแมลงสองก็คือเพื่อให้ พื้นที่หลุมหลุมที่เราปลูกเนี่ยมัน นะครับ สวยงามนะครับแล้วก็ดู สะอาดสะอ้านตานะครับ นะครับ ก็วันนี้ก็มี นะครับ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะถือว่าเป็น นะครับประสบการณ์เล็กๆน้อยๆที่เราเก็บจาก สิ่งที่เราทำนะครับมาเล่าสู่ให้ท่านผู้ชมได้ได้พิจารณาเนาะนะครับถ้าว่า ถ้าเราปลูกอ้อยแล้วนะครับ อยากจะลองทำดูเนาะ ก็สามารถทำได้เลยนะครับ นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมเนาะนะครับยังไงผมก็ ช่วยทุกท่านนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิป เล็กๆน้อยๆต่อไปเนาะไม่ว่าเรื่องอ้อยเรื่องผักเรื่องอะไรนะครับ ถ้ามีโอกาสดีๆก็จะนำมาเสนอนำ นำมาเล่าสู่กันฟังเช่นเดิมนะครับขอขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ